อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเรียนกันคาบต่อไปเนี่ยครูก็มาคลิปก่อนที่จะถึงเวลาเรียนนะ อ่า ครั้งก่อนเราเรียนแบบจัดจังหวะ ไม่เท่าเอ่อจัดจังหวะแบบเท่ากันคาบนี้ครูเกริ่นไปแล้วในคาบก่อนว่าเราจะเรียนแบบจัดจังหวะแบบไม่เท่ากันอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยเราจะใช้รูปปลาเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันจะไม่เท่ากันมันจะสลับหน้าไปมาอยู่อ่าครูพากล้องมาใกล้ๆเลยนะ อ่าวันนี้บ้านครูไฟดับ ด้านนี้ได้เห็น อ่าเดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะยกกล้องให้สูงขึ้น โอเคแบบนี้น่าจะเห็นนะ อ่า บ้านครูไฟดับวันนี้ครูต้องเปิด นี้ไว้เมื่อคืนฝนตกหนักไฟฟ้ามันดับ นี่ครูรอช่างมาอยู่อ่ะ เห็นนะเข้าไปใกล้กว่าอีก ตึ๊บ อ่า ต้องระดับนี้แหละ โอเค อ่าก็จังหวะแบบไม่เท่ากันก็เริ่มแรกก็ครูก็วาดปลาเหมือนเดิม อ่าครูวาดปลาเหมือนเดิม ปุ๊บ ปุ๊บ อืม ตัวหนึ่งละ อ่า ก็เอาตัวอื่นต่อ อ่าไม่เท่ากันเห็นไหมเนี่ย อ่าเราดูตามเลยนะคือเราวาดปลาได้หลายตัวไม่เท่ากัน อ่า อืม เห็นไหม มีปลาหลายตัวไม่เท่ากันเลยอ่า เอาทางนี้อีก ไหนนี้ลืมวาดคลิป อืม อืม นะ ตรงนี้อีกเอาตัว ตัวเล็กแล้วกัน พวกเราไม่จำเป็นต้องวาด เหมือนครูเป๊ะๆก็ได้นะ แค่เราวาดรูปปลาแบบจังหวะแบบไม่เท่ากันอ่ะ มันไปทีนู้นทีนึงทางนี้ทีนึงแต่เดี๋ยวก็วาดรูปตกแต่งให้สวยงาม อืม อ่า โอเค เสร็จแล้ว เห็นไหม อ่า มันมีความ มันมีความไม่เท่ากันอยู่นักเรียน แล้วเราก็วาดรูประบายสีให้สวยงามเหมือนเดิม โอเคนะ นี่คือจังหวะแบบไม่เท่ากันเห็นไหม ไปนู้นมั่งไปนี้มั่ง แต่พอโดยรวมแล้วเนี่ยครูก็ใช้พื้นที่ให้มันพอดีให้มันสวยงาม อ่า เดี๋ยว ครูตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อ่า สรุป สรุปให้ฟังนะ ก็เดี๋ยวเราก็เอากระดาษมาตีกรอบ เสร็จแล้วเราก็วาดปลา ตัวแรกเนี่ยเราก็วาดเหมือนกับงานครั้งก่อนแบบจังหวะเท่ากัน เอาไว้ตรงกลางเป็นเอกภาพก่อน เอาไว้ตรงกลางแล้วที่เหลือเราค่อยแซมไปซ้ายทีขวาที วาดรูปปลานะครับ แล้วก็มีใต้น้ำมีปะการัง มีสาหร่ายแบบนี้ครับ มีฟองอากาศเห็นไหม เนี่ยมันหันหน้าทางนู้น แต่พอโดยรวมภาพรวมนะครับ มันก็สมดุล อ่า ถึงมันไม่เท่ากันแต่มันก็สมดุลด้วยเห็นไหม ภาพสมดุลหมด อ่า โอเค นี่คือจังหวะแบบไม่เท่ากันครับ เป็นพื้นฐานก็ลองวาดดูนะ โอเค คลิปนี้สั้นๆครับ ครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ดูเสร็จแล้วก็ทำตามได้เลยไม่ยากแล้วก็ส่งงานครูนะครับ สวัสดีครับ